สร้างการรับรู้สู่ชุมชน โดยกระทรวงมหาดไทย
ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนเรื่อง โรคและภัยสุขภาพที่มากับน้ำท่วม โรคและภัยสุขภาพที่มากับน้ำท่วม 1. กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจ เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ โรคปอดบวม เป็นต้น 2. กลุ่มโรคติดต่อทางอาหารและน้ำ เช่น โรคอาหารเป็นพิษ โรคอุจจาระร่วง เป็นต้น 3. กลุ่มโรคติดต่อนำโดยแมลง เช่น โรคไข้เลือดออก เป็นต้น 4. กลุ่มโรคติดเชื้อ เช่น โรคไข้ฉี่หนู โรคน้ำกัดเท้า โรคตาแดง เป็นต้น 5. ภัยสุขภาพที่ต้องระวัง เช่น แมลงหรือสัตว์มีพิษกัดต่อย ไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อต การจมน้ำ เป็นต้น ส่วนการป้องกันและดูแลตนเองให้ปฏิบัติดังนี้ 1. ไม่ทิ้งขยะและขับถ่ายบริเวณน้ำท่วมขัง 2. อย่าปล่อยให้เด็กเล่นน้ำตามลำพัง เสี่ยงจมน้ำหรือว่าโรคตาแดงและสัตว์มีพิษกัดต่อย 3. ล้างมือล้างเท้าด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆ 4. รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ร้อน สะอาด 5. สวมรองเท้าบูทลุยน้ำ 6. ทาโลชั่นกันยุงหรือกางมุ้งนอน 7. รักษาสุขภาพอนามัย สวมหน้ากากอนามัยในที่แออัด 8. เก็บกวาดที่อยู่อาศัยให้สะอาดและโล่งอยู่เสมอ 9. เมื่อถูกสัตว์มีพิษกัดต่อย ให้จดจำลักษณะสัตว์ และล้างแผลด้วยน้ำสะอาด หากมีไข้สูงเฉียบพลัน ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัวให้รีบไปพบแพทย์โดยทันที สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422